การประกวดกระทงประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาตินะคะ อันนี้ของโรงเรียนโพธิ์ทองวิทยาคารค่ะ ด้านหลังนี้กรรมการหนักใจมากเลยค่ะกำลังหารือกันอย่างยกใหญ่ เอาหมายเลขหาย อันนี้หมายเลข4ค่ะ ไม่ครบนะคะจะบ้าเอา อันนี้ขึ้นฐานนะคะกำลังขึ้นฐานอยู่ ไม่ต้องรีบนะคะฮอด3 โมงแรง อันนี้หมายเลข3หมายเลข3กำลังค่ะกำลัง อันนี้หมายเลข2ก็ กำลังทำฐานค่ะยังไม่ได้ประกอบฐานมา อันนี้ผู้ช่วยค่ะผู้ช่วยสวัสดีค่ะ อันนี้หมายเลข1นะคะ คุณย่าย่าทั้งหลายค่ะ มีแต่คนสวยๆ อันนี้เป็นคาย
ผู้มีประสบการณ์สูงนะครับ
กระทง อันนี้มาถ่ายชนกันนะคะยูทูบเบอร์ อันกว่าจะเสร็จก็น้ำตาไหลนะคะน้ำตานองเลยค่ะ ใช่ค่ะเสร็จแล้วก็ยำได้เลย <laughs> อย่าร้องไห้นะ
ระหว่างทำก็จะมี อุปกรณ์ช่วยนะครับนี้เป็นไรหมูนะครับ
<laughs> ชอบอันนี้มากเลย
อันนี้มัน
อันนี้หอม
ฝีมือครับ
น้องทอมดูนี่
ขันห้า
อันนี้คือหัวหอม
หัวหอมครับหมากพลูครับผม
โอ้ยเลิศค่ะ
ครับเป็นกำลังใจให้ครับ
สู้ๆค่ะอันนี้ใบอะไรคะ
ใบลิ้นกระบือ ลิ้นกระบือค่ะ
โอ้ สีมันสวยเนาะ เราไปดู จ้าเดี๋ยวนะคะอย่าเพิ่งพูดนะ สวัสดีค่ะอันนี้เบอร์6โรงเรียนบ้านหนองฟ้านะคะ อันนี้จากโรงเรียน บ้านนาโพค่ะโดยคุณครูนำมาเลยคุณครูคนเก่งคนสวยนะคะ ได้วิชาเรียนด้วยนะคะนี่ นักเรียนไม่เสียเวลาเรียนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะกำลังขมักเขม้นเลย